ถุงทิชชู่เปียกใช้หมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้งฝาพลาสติกตรงนี้นะคะทุกคน สามารถเอามาทำประโยชน์ได้เยอะมาก จะนำไปทำอะไรได้บ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีเคล็ดลับดีๆ จากการเอาฝาพลาสติกบนถุงทิชชู่เปียกมาใช้ให้เกิดประโยชน์มาฝากทุกคนค่ะ เราไปดูประโยชน์แรกกันเลย แกะฝาทิชชู่เปียกที่ใช้หมดแล้วออกมาก่อน จากนั้นเราก็จะมาลอกสติกเกอร์บนฝาทิชชู่เปียกกันค่ะ ประโยชน์แรก เวลาที่เราซื้อขนมห่อใหญ่มาแล้วกินไม่หมด ถ้ามัดไม่แน่นขนมก็จะไม่กรอบใช่ไหมคะ ให้นำฝาทิชชู่เปียกมาทาบลงบนซองขนมค่ะ นำปากกามาวาดลงไปก่อน จากนั้นก็ค่อยตัดตามขนาดฝา เมื่อตัดเสร็จก็ติดกาวสองหน้าที่ด้านหลังฝา จากนั้นก็นำมาติดลงบนถุงขนมได้เลย เวลากินก็เปิดปิดง่ายด้วย แถมไม่ต้องกังวลว่าจะมัดถุงไม่แน่น ต่อไปประโยชน์ที่สอง เราจะมาทำฝาครอบที่เต้าเสียบปลั๊กไฟกันค่ะ บ้านไหนที่มีเด็กก็มาทำตามวิธีที่สองได้เลย ขั้นตอนการทำฝาครอบนั้นก็ง่ายมาก เพียงแค่แกะฝาพลาสติกออกมา จากนั้นก็ติดกาวที่ด้านหลัง แล้วก็นำมาครอบลงไปเลยค่ะ กดให้แน่น จากนั้นก็เปิดขึ้นมาดูค่ะว่าตรงไหม ฝาครอบพลาสติกตรงกับเต้าเสียบพอดีเลยค่ะ เวลาที่เราต้องการจะเสียบปลั๊กก็เปิดฝาครอบขึ้นมา พอใช้งานเสร็จก็ถอดปลั๊กออกแล้วก็ปิดฝาลง ป้องกันเด็กนำนิ้วมาแหย่ด้วยค่ะ ต่อไปประโยชน์ที่สาม เราจะมาทำกล่องเล็กๆน่ารักน่ารัก เอาไว้ใส่ของพกพาติดตัวในกระเป๋ากันค่ะ นำฝาทิชชู่เปียกมาสองอัน จากนั้นก็ติดกาวให้เรียบร้อย ใครจะใช้เป็นกาวสองหน้าก็ได้ค่ะ นำทั้งสองฝามาประกบเข้ากัน จากนั้นก็จับให้ตรงและกดให้แน่น เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตลับเล็กๆน่ารักน่ารักเอาไว้ใส่ของกันแล้ว ใครจะนำไปใส่ยา ใส่ยางมัดผม ใส่คลิปหนีบกระดาษ หรือใส่ไม้ปั่นหูพกพาติดตัวในกระเป๋าก็ได้ค่ะ ไม่ต้องพกถุงใหญ่ๆให้เกะกะเลย ไปไหนมาไหนก็สะดวก ต่อไปประโยชน์ที่สี่ เราจะมาทำที่แขวนถุงขยะ หรือที่แขวนถุงสำหรับใส่ของกันค่ะ จะนำไปใช้ในห้องครัวหรือว่าใช้ในห้องน้ำก็ได้นะคะ นำฝาทิชชู่เปียกมาหนึ่งฝา จากนั้นก็เปิดฝาออก นำถุงพลาสติก หูหิ้วใส่เข้าไปหนึ่งข้าง จากนั้นก็ปิดฝาและทากาวที่ด้านหลังฝาให้เรียบร้อย เมื่อทากาวเสร็จ Jayhiw ก็จะนำไปติดไว้ในห้องครัว ใครจะนำไปติดไว้ในห้องน้ำ เป็นที่ใส่ถุงขยะก็ได้ค่ะ ใครที่เอาไปใช้ในห้องครัว ก็นำพวกถุงพริก กระเทียม หัวหอม มาแขวนได้ค่ะ เปิดปิดหยิบเข้าหยิบออกก็สะดวกและง่ายดี เพียงเท่านี้เราก็จะได้ที่แขวนของเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดแล้วค่ะ ต่อไปประโยชน์ที่ห้า เราจะทำช่องเก็บขวดกว้างๆ สำหรับเก็บถุงพลาสติกในขวดกันค่ะ นำฝาทิชชู่เปียกมาทาบลงบนขวดน้ำ จากนั้นก็ตัดขนาดให้พอดี ขวดน้ำนี้ Jayhiw ใช้เป็นขวดใบใหญ่นะคะ นำฝาทิชชู่เปียกติดกาวด้านหลังให้เรียบร้อย จากนั้นก็เปิดฝาออกแล้วค่อยนำมาทาบลงบนขวดน้ำค่ะ จะได้ติดได้พอดีเลย นำฝามาติดลงไป จากนั้นก็กดให้แน่น เพียงแค่นี้เราก็จะได้ช่องฝาเปิดขวดที่กว้างขึ้นแล้ว จะนำของใช้หรืออุปกรณ์พวกเครื่องมือ ไขควง หรือใครจะนำปากกาดินสอเครื่องเขียนต่างๆ มาใส่ลงไปก็ได้ค่ะ หากที่บ้านใครมีถุงพลาสติกเยอะ ก็พับให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำมาเก็บลงไปในขวดแบบนี้ค่ะ Jayhiw ก็จะพับถุงเป็นแบบสามเหลี่ยม แล้วก็เก็บลงไปในขวด จะหยิบใช้ก็สะดวก แถมบ้านก็ดูไม่รกด้วย เก็บเสร็จก็ปิดฝาลง พอจะใช้ก็เปิดฝาออก ขวดนี้เก็บถุงได้หลายใบเลยค่ะ และก็ดูน่ารักด้วย ต่อไปประโยชน์สุดท้ายเรามาดูกันว่าฝาทิชชู่เปียกนี้จะนำไปทำอะไรได้อีก Jayhiwก็จะนำฝาทิชชู่เปียกไปแปะไว้บนปกหนังสือปกสมุดค่ะ ติดกาวที่ด้านหลังฝาให้เรียบร้อย จากนั้นก็แปะทับลงบนปกสมุดเลยค่ะ กดให้แน่นแล้วก็เปิดฝาออก นำที่คั่นหนังสือมาใส่ลงไป ใครจะใส่เป็นไส้ดินสอ หรือว่าเป็นโพสต์อิทกระดาษ short note ใบเล็กๆก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ช่องเก็บของบนปกสมุดแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ชอบเคล็ดลับดีๆ จากการนำเอาฝาทิชชู่เปียกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่ Jayhiw นำมาฝากในวันนี้กันไหม และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการนำเอาฝาทิชชู่เปียกมาใช้ให้เกิดประโยชน์กันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ สำหรับใครชอบวิธีไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย